สวัสดีครับ เราจะมาพูดถึง กระบวนการแห่งการค้นพบความสำเร็จแบบไม่มีขีดจำกัด ความสำเร็จที่เรามักจะใช้คำว่า ความสำเร็จแบบไม่มีลิมิต จาก การเปิดสวิตช์ ในคอร์สออนไลน์ที่สั่นสะเทือน อานุภาพของความเป็นมนุษย์ เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคน กำลัง รอคอย ที่จะเรียนรู้สุดยอดประสบการณ์นี้มันคือคอร์สออนไลน์ ที่ว่าด้วยความสำเร็จ ของจิตเหนือสำนึก มันเป็นการเปิดสวิตช์ความสำเร็จด้วยจิตเหนือสำนึกนั่นเองและคอร์สนี้ คือคอร์สที่ผมได้ หล่อหลอมตัวเอง ใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อตกผลึก เพื่อค้นคว้าเพื่อหล่อหลอมตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการ เดินทางไปเกือบทั่วทุกมุมโลก เพื่อเติมเต็มประสบการณ์ เรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ตลอดเวลากว่า 60 ปี รวมทั้งเขียนหนังสือกว่า 80 เล่ม เพื่อถ่ายทอดกระบวนการความลับของชีวิตที่เราเรียกว่าการ เปิดสวิตช์ของจิตเหนือสำนึกเปิดสวิตช์ของความสำเร็จแบบไม่มีขีดจำกัดและมันเริ่มต้นจากการค้นพบ ความลับของจักรวาลที่รอนดาเบิร์นได้พูดถึง ความลับของชีวิตในหนังสือชื่อ The Secret ซึ่งมีผลทำให้พวกเราทุกคนบนโลกใบนี้ พบกับความสำเร็จแบบไม่มีขีดจำกัด ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจาก การเจียระไนตัวเอง ความสำเร็จที่เรากำลังหล่อหลอม จิตใต้สำนึกหล่อหลอมกระบวนการของความเป็นมนุษย์ ในโลกใหม่ที่เรียกว่า Metaverse เราสามารถค้นพบศักยภาพของเราที่ไม่มีขีดจำกัด ค้นพบอานุภาพของความเป็น พระเจ้าในตัวเอง ชีวิตที่ประกอบด้วยอะตอม หล่อหลอมกันเป็น ชีวิตเป็นสสาร และเชื่อมโยงกับพลังงานของพระเจ้า มันกลายเป็นกระบวนการของการค้นพบ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในศตวรรษนี้และความสำเร็จนั้นเริ่มต้นด้วยการเปิดสวิตช์ จิตเหนือสำนึกใน7บทเรียนที่มันทำให้เราสามารถ ถอดรหัส DNA และเข้าถึงความลับของชีวิตสู่ความสำเร็จแบบ ชั่วพริบตา มันตื่นเต้น และเต็มไปด้วยสิ่งท้าทายแม้แต่ผมเองที่กำลังถ่ายทอดประสบการณ์สุดยอดนี้ ผมก็รู้สึกว่ามันคูลมากฟินฟินและรู้สึกว่ามันกำลังสั่นสะเทือนอะตอมและเซลล์ในร่างกายของผม ใน7บทเรียนนั้นเริ่มต้นจากบทเรียนที่1ก็คือ ความลับของ สมอง สมองที่ประกอบด้วยคลื่นไฟฟ้าและสนามพลังงานชีวิตชีวิตที่ประกอบด้วยเซลล์ตั้งแต่ ศีรษะจรดปลายเท้า ซึ่งเป็นอนุภาคของอะตอมที่หลอมรวมจากออกซิเจน คาร์บอน ไฮโดรเจน ฟอสฟอรัส และแคลเซียม ทำให้เกิดชีวิตที่มันทรงพลังและในความเป็นสสารของเราในความเป็นชีวิตของเรามันคือจิตวิญญาณ ที่ทำให้เกิดการเชื่อมโยงกับความสำเร็จแบบไม่มีขีดจำกัด ดังนั้นในบทเรียนที่1ความลับของสมองจึงเป็นความมหัศจรรย์ ที่เราทุกคนจะต้องค้นพบ ความลับของสมองสองซีกคือสมองซีกซ้าย และสมองซีกขวาที่เป็นทักษะทางด้านจินตนาการ กับทางด้านตรรกะและเหตุผลเมื่อเราสามารถทำให้สมองทั้งซีกซ้ายและซีกขวาเกิดความสมดุลกันได้และเข้าไปถึงความลับของสมองซึ่งมีเซลล์ทั้งหมด 86 ล้านเซลล์ เหมือนโรงงานปรมาณู ที่มันส่งคลื่นไฟฟ้า วูบวาบซาบซ่านอยู่บน ศีรษะอยู่ในกลาง สมองของเราและมันเชื่อมโยงเครือข่ายเหมือนคอมพิวเตอร์จิ๋ว นับ แสนแสนเครื่องที่มันสื่อสารกับความรับรู้ในระดับของจักรวาลความรับรู้ในระดับของความรู้แจ้งดังนั้นถ้าเราค้นพบ ศักยภาพของสมองค้นพบความลับของสมองและสามารถที่จะ ปลดปล่อยศักยภาพอันลึกลับของสมองออกมาได้ เราสามารถใช้สมองนี้ ดึงดูดความสำเร็จและเชื่อมโยงกับสิ่งที่เราปรารถนาค้นพบความมหัศจรรย์ของชีวิตด้วยการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้อย่างอิ่มเต็ม fulfill และเต็มไปด้วยความสำเร็จที่ไม่มีขีดจำกัดดังนั้นในบทเรียนที่1จึงเป็นบทเรียนที่เราสามารถที่จะ เปิดรหัสลับของชีวิตถอดสมการของจิตใต้สำนึกด้วยเริ่มต้นจากการ ค้นพบความลับของสมองส่วนบทเรียนที่2คือสิ่งที่เรา รู้สึกและรับรู้ตั้งแต่เราอยู่ในท้องแม่ มันเป็นการเชื่อมต่อของพลังงานชีวิต พลังงานที่มันสั่นสะเทือนผ่านความเป็น ทารกหรือชีวิตน้อยๆที่อยู่ในท้องหรือครรภ์มารดา ชีวิตที่เรารับรู้อารมณ์และความรู้สึกของแม่ รับรู้การเชื่อมต่อของชีวิตผ่านความรักของพ่อและแม่ และในบทเรียนที่2นี้ทำให้เรารู้สึกว่าจิตใต้สำนึกของเรา ที่เราเรียกว่า subconsciousness เนี่ย มันเป็นจิตที่ เชื่อมโยงกับความเป็นมนุษย์ของเรามาตั้งแต่เรามีชีวิตและเกิดมาบนโลกใบนี้ และตอนที่เรา รู้สึกถึงชีวิตตอนที่เราลืมตาดูโลกตอนที่เรารู้สึกถึงความมหัศจรรย์ของโลกใบนี้ จิตใต้สำนึกของเรากำลังจดจำกำลังประเมินผลกำลัง เรียนรู้ และหล่อหลอมตัวมันเพื่อใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้ ดังนั้นเมื่อเราเข้าใจความลึกลับศักยภาพสมรรถนะหรือ สิ่งที่มันเป็น ความมหัศจรรย์ของจิตใต้สำนึกหรือ subconsciousness แล้ว เราก็จะพบกับ ภูเขาน้ำแข็ง ที่มันยื่นโผล่จากท้องทะเลขึ้นมาเหนือผิวน้ำนั่นคือ subconscious หรือจิตใต้สำนึกของเราแต่สิ่งที่มันลึกลับกว่านั้นก็คือจิต เหนือสำนึก ที่มันคือภูเขาน้ำแข็งที่จมอยู่ใต้น้ำก้อนมหึมา ใหญ่โตและอลังการดังนั้นเมื่อเราค้นพบความลับของจิตใต้สำนึก ในบทเรียนที่2แล้วเราจะเข้าสู่บทเรียนที่3คือการ เจาะลึกเข้าไปยัง ภูเขาน้ำแข็งที่อยู่ใต้น้ำซึ่งมันกำลังแผ่ขยาย อานุภาพของชีวิต ที่เต็มไปด้วยความเร้นลับและมหัศจรรย์ จิตเหนือสำนึกหรือ Super Consciousness เป็นจิตอัจฉริยะจิตที่ไอน์สไตน์ จิตที่ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก อีลอน มาสก์ สตีฟ จ็อบส์หรือมหาเศรษฐีคนที่ประสบความสำเร็จทั้งโลก ได้ค้นพบว่ามันคือศักยภาพเร้นลับที่จะถูกปลดปล่อยมา จากการ ใช้ศักยภาพของสมองเชื่อมโยงกับจิตใต้สำนึกจนเกิดการวาร์ปหรือการตื่นรู้ทางควอนตัมที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถ ใช้ความคิดหรือวิธีการที่เหนือกว่าสู่ความสำเร็จได้อย่างไม่มีขีดจำกัดนี่คือการทำงานอันแสนมหัศจรรย์ของจิตเหนือสำนึกหรือ Super Consciousness ในบทเรียน ที่ 3 จะเป็นการค้นพบความมหัศจรรย์ที่เราจะค่อยๆตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมา <laughs> จากความหลับไหลตื่นขึ้นมาจากโลกเก่าตื่นขึ้นมาจากมิติที่ 3 ค้นพบศักยภาพของ Supernatural หรือความเป็นสุดยอดมนุษย์ด้วยการค้นพบความลึกลับของ Super Consciousness หรือจิตเหนือสำนึกนั่นเองดังนั้น เมื่อเราเข้าสู่กระบวนการของการเรียนรู้ ทั้งบทเรียนที่ 3 และทุกๆบทเรียนเราจะรู้เลยว่าเราจะสามารถใช้กฎแห่งแรงดึงดูดสู่ความสำเร็จได้อย่างไม่มีลิมิตไม่มีขีดจำกัด และในบทเรียนที่ 4 หลังจากที่เราเรียนรู้ ความลับของ จิตเหนือสำนึกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะเจาะลึกไปถึงวิธีการ หรือกระบวนการของการ ปลดปล่อยจิตเหนือสำนึก และใช้ Super Consciousness หรือจิตเหนือสำนึกนี้ให้มันดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนาวิธีการนี้เป็นวิธีการที่เราเรียกว่าวิทยาศาสตร์ควอนตัม อย่างที่ผมเล่าให้ฟังแล้ว เราจะใช้ความ รู้แบบไหน ที่เราสามารถไปอวกาศได้นั่นคือความรู้ทางวิทยาศาสตร์และฟิสิกส์เราจะใช้ความรู้ขนาดไหนที่เราสามารถจะปลูกต้นไม้ และสร้างป่าให้อุดมสมบูรณ์ในโลกได้นั่นคือความรู้ทางด้านนิเวศและการเกษตรเราจะใช้ชีวิตแบบไหนที่เราจะบรรลุถึงความเป็นสุดยอดมนุษย์ได้นั่นคือการเข้าถึงจิตวิญญาณ หรือแก่นแท้ของความเป็นมนุษย์ดังนั้นวิธีการในบทเรียนที่ 4 ที่เราเรียกว่าวิธีการใช้ศักยภาพเร้นลับของ Super Consciousness จึงเป็นศิลปะจึงเป็นกระบวนการที่มันลึกซึ้งและไร้ขีดจำกัดที่พวกเราจะได้เรียนรู้ในคอร์สพิเศษในบทเรียนที่ 4 นี้ ส่วนบทเรียนที่ 5 เป็นบทเรียน ที่ทำให้เราเริ่มฝึกฝนตัวเอง เพื่อเข้าสู่ การเจียระไน เพื่อการหล่อหลอม เพื่อการตกผลึกของเราอย่างลึกซึ้ง มันเป็นการเชื่อมต่อของ subconsciousness ของสมอง ของจิตใต้สำนึกของจิตเหนือสำนึกจนเกิดการตกผลึก ในบทเรียนที่5เนี่ยมันคือการค้นพบวิธีการที่สุดยอดที่สุดคือการโปรแกรมจิต โปรแกรมจิตเหนือสำนึก โปรแกรมพลังงานของชีวิตที่ทำให้ อะตอมหรือเซลล์ของเราทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ที่มีอยู่ในชีวิตของเราในร่างกายของเราถึง75ล้านล้านเซลล์ที่มันเชื่อมต่อ กันจนถึงเซลล์สมองที่มีถึง86ล้านเซลล์ที่มันเหมือนคอมพิวเตอร์จิ๋วนับแสนๆตัว มันกำลังสั่นสะเทือนอานุภาพ ของชีวิต ที่เต็มไปด้วยความปิ๊งแวบที่เต็มไปด้วยพลังงานของความตื่นเบิกบานดังนั้นใน บทเรียนที่ 5 จึงเป็นวิธีการฝึกฝนตัวเองอย่างเข้มข้น จนทำให้เราเกิดความรู้สึกเชี่ยวชาญจนทำให้เรารู้สึกสุดยอดที่สุด และตามด้วย บทเรียนที่ 6 บทเรียนนี้คือการถ่ายทอด กระบวนการของการเชื่อมต่อพิเศษด้วยคลื่นสมองที่เรียกว่า Gamma Wave เป็นคลื่นสมองที่มีความถี่ประมาณ 40 เฮิรตซ์ถึง 101 เฮิรตซ์ซึ่งเป็นความถี่ต่อรอบวินาทีในสมองจนเกิดปฏิกิริยาทาง quantum field สนามพลังงานชีวิตของเรา มันจะเกิดความปิ๊งแวบความแตกฉาน ความตื่นรู้ การมองเห็นโลกที่มันลึกซึ้งในขณะที่เราทำโปรแกรมจิตในขั้นตอนที่ 4 ที่ 5 จนถึงบทเรียนที่ 6 ซึ่งเป็นการวาร์ปทางควอนตัมคือการใช้คลื่นความถี่แบบ gamma wave ทะลุทะลวงไปยัง DNA กระตุ้นการทำงานของสมองสองซีก ทำให้การตั้งโปรแกรมจิตหรือการเจาะทะลุ DNA ในบทเรียนที่ 5 ซึ่งเป็นการโปรแกรมจิตของเราเนี่ยมันสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นมันใช้ศิลปะที่ลึกซึ้งมันใช้เคล็ดวิชามันใช้สุดยอดกระบวนการที่เป็นวิทยาศาสตร์ควอนตัมฟิสิกส์เพื่อกระตุ้นการทำงานของ Super Consciousness ให้ได้ผลแบบ 100% ให้ได้ผลแบบรวดเร็วและฉับพลันที่สุดดังนั้นขั้นตอนสุดท้ายในบทเรียนที่ 7 ซึ่งบทเรียนนี้มันสุดยอดที่สุดเป็นบทเรียนที่ว่าด้วยการ Self Talk คือการ สื่อสารกับตัวเองตรงๆคือการสื่อสารกับจิตใต้สำนึกและจิตเหนือสำนึก ในบทเรียนที่ 7 จะมีการสื่อสารกับจิตใต้สำนึกจะมีการสื่อสารกับจิตเหนือสำนึกจะมีการสื่อสารกับจักรวาลผ่านจิตวิญญาณของเราเป็นการ เชื่อมต่อในระบบของการโค้ช ของการวาร์ปด้วยความเร็วของจิตที่มีความเร็วมากกว่าความเร็วของแสง แสงเดินทางด้วยความเร็วประมาณ 186,000 ไมล์ต่อวินาที แต่จิตเดินทางด้วยความเร็ว มากกว่าความเร็วของแสง ดังนั้นกระบวนการของการวาร์ปโค้ดที่เราเรียกว่า เปิดสวิตช์ความสำเร็จด้วยจิตเหนือสำนึก จึงเป็นสุดยอดคอร์สออนไลน์ ที่ทำให้พวกเราทุกคนตื่นเต้น และค้นพบ สุดยอดประสบการณ์ที่ไม่เคยได้รับมาก่อน มันทำให้เราเปิดโลกภายในทำให้เราหยุดโลกภายนอก และค้นพบศักยภาพที่ล้ำลึกที่สุดของเรา เพื่อเปิดรหัสลับของความสำเร็จเพื่อเข้าถึงวิธีการใช้จิตเหนือสำนึกอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด เพื่อค้นพบชีวิตที่อิ่มเต็ม รื่นรม fulfill ผมเชื่อว่ากระบวนการของการค้นพบ 7 บทเรียน ที่จะทำให้เราหล่อหลอมตกผลึกกับชีวิต มันคือการเจียระไนสุดยอดความเป็นมนุษย์ในตัวเราเองที่ดร.โจ ดิสเพนซา ดร.นโปเลียนฮิล ดร.โจเซฟ เมอร์ฟี่ และผู้ที่ค้นพบความลับของจิตใต้สำนึก ผู้ที่ค้นพบความมหัศจรรย์ของจิตเหนือสำนึก หรือแม้แต่ผู้ที่รู้ว่าวิธีการที่เราจะประสบความสำเร็จได้ เราต้องใช้ความมหัศจรรย์ของตัวเรา ซึ่งมันถูกเก็บ เข้ารหัสไว้ในระดับของ จิตเหนือสำนึก และเมื่อเราสามารถถอดรหัสและนำศักยภาพสุดยอดนี้มาได้ มันก็เหมือนการค้นพบ ยักษ์หรือจินนี่ในตะเกียงวิเศษ ที่เราทุกคนสามารถเสกเนรมิตและเชื่อมโยงความสำเร็จได้อย่างไม่มี ขีดจำกัด อย่างไม่มีลิมิต ความสำเร็จที่มันอยู่ในหัวใจของเรา ความสำเร็จที่เริ่มต้นจากการค้นพบอัลกอริทึม วิธีคิดที่ล้ำลึกที่สุดของการใช้กฎแห่งจักรวาล กฎแห่งแรงดึงดูด ที่เราเรียกว่า the law of attraction ซึ่งมันเป็นกฎที่สั่นสะเทือนอานุภาพของชีวิตในระดับ DNA ดังนั้นใน 7 บทเรียนนี้เราจะเชื่อมคลื่นความถี่ Gamma Wave ที่มีความถี่ประมาณ 40 เฮิรตซ์ถึง 101 เฮิรตซ์เข้าไปในระดับยีนในระดับ DNA ประสบการณ์ที่สุดยอดนี้ละคือประสบการณ์ที่จะทำให้พวกเราทุกคน ค้นพบความสำเร็จบรรลุถึงสิ่งที่เราปรารถนา และสามารถใช้ชีวิตได้อย่าง cool cool feel feel เต็มคาราเบล ขอต้อนรับพวกเราสู่ประสบการณ์ที่สุดยอดที่สุดนี้ ด้วยการเปิดสวิตช์คอร์สออนไลน์ที่มันสั่นสะเทือนอานุภาพของความเป็นมนุษย์ของพวกเราทุกคนในคอร์สเปิดสวิตช์จิตเหนือสำนึก ด้วยตัวเราเอง